ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่วัด พระยืนมอญ เมืองเมียวดีนะครับ วันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2558 นะครับ คณะของเราได้มาเยี่ยมชมแล้วก็นมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเมียวดีนะครับ ครับพระยืนนี่ลองดูนะครับ
ไม่
<coughs> จากฐานด้านล่างขึ้นไปข้างบน
อย่าพูดถึงอดีตสิ
ลองเทียบกันกับอาคารที่นี่ก็จะเป็นอาคารสูง
ไม่ค่อยจะกินนะ
นะครับสองชั้นก็จริงแต่เป็นสูงกว่าเมืองไทยนะครับ
ถ้ากินยาไปรู้เลยความดันขึ้นเลย
ลองเทียบกับอาคารนี้กับ เท่ากับพื้นของฐาน
ต้องไปเชียงใหม่หอยิ่งดิ
พระยืนนะครับ
เดี๋ยวมาแต่3 ทุ่ม
แล้วพระยืนนี้องค์สูงมากและเป็นพระยืนองค์หยกนะครับองค์หยก
3 ทุ่ม
หยกสีขาว
4 ทุ่ม กินไปเม็ดหนึ่งเดี๋ยวมันมาแล้วมันมารออีกเม็ด
จากนั้นวัดนี้ก็จะมี
ก็ไม่มา
เจดีย์นะครับเจดีย์ทอง
แม่ก็ยิ่ง
เจดีย์ทองนี่จะคล้ายๆกันของทุกวัดนะครับในเขตเมียนมา
เช้าใครไม่ได้วะ
แล้วก็มีองค์พระนี้จะ ประดิษฐานรอบๆเจดีย์ทอง ทั้งเป็นระบบ 4ทิศ
เอา ไป วัดก็ไม่เอาผมแดกไปแล้ว
8 ทิศ16ทิศนะครับ
ยา
ถุงอะไร
เนี่ย
ตามระบบสุริยะจักรวาล
มันไม่กล้ากินมันกลัวโดนหลอกมันก็จะกินให้ดู ผมกินได้
อ๋อ อ๋อกิน
ที่เคยให้ไปเคยกิน
ก็เดี๋ยวเราจะลองไปเข้าชมใน
นี่คนนี้เคยกินแล้วดี แต่ว่าให้สองอันแต่ก่อนนะ
อ๋อนี่กินรอไม่ได้กินรอไม่ได้
ฐานพระยืนนะครับ ก็ตอนนี้คณะทัวร์นะครับธรรมะแข่งขันธรรมะของจากเชิงเทรานะครับมอมทรัพย์
ทีมเขียมทัว
ก็กรรมการนะกรรมการ
หลอก อ่ะ
ก็เข้ามานำชมนะครับ
อ๋อนี่จะไปฉาย
ทีมนี้เป็นทีมที่ปฏิบัติธรรมประจำอยู่ที่
อ๋อนี่จะไปฉายให้เด็กดูใช่ไหมเนี่ย
วัดหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ ครับทีนี้เรามาบิงกะลาบากันกับคน ที่เมียนมานะครับที่เมียวดีชื่ออะไรนะ
ชูเว
ชื่อเหวนะนามสกุลล่ะ นามสกุลต้องแปลกันหน่อยให้คนหนึ่งแปลนามสกุลอะไรนะ ชื่อเหวนามสกุล
ชูเมค่ะ
ฮะ
ชูเม
อ๋อครับครับอันนี้ก็มีคนหนึ่งอยู่สุราษฎร์ธานีนะอีกคนหนึ่งอยู่ที่นี่เองนะครับที่วัดพระยืนเป็นคนต้อนรับกันนะครับเดี๋ยวไปชมภายใน ฐานพระยืนนะครับ อันนี้เป็นรูปเจดีย์นะครับสำหรับ สถานที่เรียนนะสถานที่เรียนก็ เป็นหลังนี้นะครับสถานที่เรียนของพระเณรชาวมอญ แล้วก็ตรงนี้เป็นศาลาปฏิบัติกิจกรรมที่เป็นหอฉัน ก็เป็นศาลา การเรียนสำหรับทำพิธีกรรมซึ่งจะมีพระบรมสารีริกธาตุจากศรีลังกาประดิษฐานอยู่ ครับตอนนี้เรามาอยู่ด้านในของฐานพระยืนนะครับก็จะมีพระ หยกนะครับพระหยก สีขาวนะครับหยกแท้สีขาวนะครับลองดูจากฐานขึ้นไปนะครับ จากฐานไล่จากองค์พระขึ้นไปนะครับ เป็นพระหยก หน้าใบหน้าสวยงามมากนะครับใบหน้าสวยงามมากเลยพระหยกนี่ แล้วก็ลองเยื้องๆไปดูภายในนะครับภายในของฐานองค์พระยืน ก็จะเป็นพระหยกอีกเหมือนกันนะครับ พระหยกตั้งฐานอยู่ 8-9 องค์นะครับ เป็นพระหยกทั้งหมดนะครับ นั่งเรียงอยู่เป็นฐาน ด้านใน แล้วก็ ในทิศของฐานพระยืนนะครับฐานพระยืน ก็จะมีพระพุทธรูปประจำทิศอีกกัน ครับพระพุทธรูปประจำทิศแล้วก็ มีองค์ครอบครัวนะครับ สวยงามนะตรงนั้นก็จะเป็นไม่ใช่รูปวาดนะครับเป็นรูปโนนสูงนะครับรูปเกี่ยวกับทางพุทธประวัติ รูปโนนสูงนะครับไม่ใช่รูปวาด ให้เห็นชัดๆนะครับเป็นรูปโนนสูง ครับ ไม่ใช่เป็นรูปวาดนะครับ นนี้ก็มาดูอีกทิศหนึ่งครับของฐานพระยืน จะเห็นข้างนอกนั้นจะเป็นองค์พระยืน ข้างในก็เป็นมุกทั้งหมดนะองค์พระ ครับข้างนอกนี้ก็ส่วนใหญ่นะหรือว่าทั้งหมดเลยก็ได้นะ จะนิยมเป็นมุกนะครับองค์พระทำด้วยมุก ย้อนมาดูข้างนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ องค์สัญลักษณ์ของวัดมอญพระยืนที่เมืองเมียวดี สูงใหญ่ทำด้วยมุก นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของหงส์ ทองทั้งสองประตูซุ้มทางเดินขึ้น แล้วก็มีรูปสิงห์นะครับสองทางขึ้นไป ตรงนี้มาดูคณะทัวร์นะคณะทัวร์ของเราที่มา จากออมทรัพย์ฉะเชิงเทรานะครับ องค์ทัวร์นะครับคณะทัวร์กำลัง พูดคุย ก็ผมพูดคุยนะครับอีกสักครู่ก็จะได้เวลาอาหารอีกแล้ว
เป็นวิดีโอได้แล้ว
ครับก็นี่ก็คณะที่มานะครับ อันนี้นักเล่นพระทั้งหมดนะครับพูดทุกคำทุกถ้อยทุกคำนี่ระมัดระวัง
มีเล่นชีก่อน
ไม่มีเรื่องอื่นปะปนนะครับ พูดแต่เรื่องธรรมะธรรมโมขาวนี่ใช่ทำมาจากหยกไหมสีองค์พระข้างใน
องค์พระข้างใน
เป็นหยกไหมสีขาว
ที่เก่าๆนี่ เอออันนี้มันจะมันตลีนู่น มันจะมันตลี
มาครับก็ ว่าองค์พระองค์อะไรนี่แบบนะครับก็เรียนแบบมาจากเมืองมันดาเลนะครับก็มอญแท้ๆนะครับมอญแท้ๆมันดาเล เมืองมันดาเลเมืองทวายเมืองมาริดนะครับ
แล้วไปเรียนภาษาไทยที่ไหนอะ
มาสังเกตตัวหนังสือภาษามอญกันนะครับ ดูที่ป้ายนะครับ ดูที่ป้ายตัวบรรทัดบนนะครับนี่คือเป็นหนังสือ บอกว่าเป็นพระยืนของมอญนะครับ นี่ก็เป็นภาษามอญ ครับก็ในวันนี้ก็คงจะพูดคุยกับทุกๆท่าน คณะทัวร์เมืองเมียนมา เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ ไปทัวร์กันนะจุดอื่นนะครับสำหรับวันนี้หลังจากนอกจากได้เคารพนมัสการองค์ พระอัฐิบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะได้มาชมวัดพระยืนที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมอญจากเมืองมันดาเลแต่ตอนนี้เราอยู่เมืองเมียวดีครับขอสวัสดีทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ